คุณชวนหลีกภัยซึ่งดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2566 ยุคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีประยุทธ์ 2 นั่นเองโดยคุณชวนหลีกภัยนะครับได้แจ้งต่อปปช.ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี 2566 โดยแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีอยู่ที่ 2,217,228 บาท ประกอบด้วยรายได้ประจำมาจากเงินบำนาญ 282,948 บาท เงินกองทุนเพื่อผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา 427,200 บาท เงินเดือนประธานรัฐสภา 1,507,080 บาท และมีเงินฝาก 6 บัญชี 10,348,395 บาท และเงินลงทุน 1,000 บาท ที่ดิน 1,200,000 บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง 416,800 บาท ยานพาหนะได้แก่รถจักรยานยนต์ 1 คัน 30,000 บาท และทรัพย์สินอื่น 1,040,000 บาท มีทรัพย์สินทั้งสิ้นอยู่ที่ 13,036,195 บาท และไม่มีหนี้สิน